ถ้าเกิดว่าวิ่งผ่านซอยนี่ข้าก็ไม่เห็นเลยนะว่ามีคนโดนยิงน่ะ
ข้าข้าตกใจ
ใครไปก่อเหตุอุกอาจในเมืองแบบนี้
ท่านพี่หรือเปล่า
มีพิรุธสุด
พี่ดูเป็นคนชั่วขนาดนั้นเลย
ๆทำไมเจ้าต้องขำกบเกลื่อนออโรรา
ท่านอาเบลก็ด้วย
ออโรรา
ข้าได้ข้าได้กลิ่นปืนแถวนี้นะท่าน แบบเหมือนปืนเพิ่งใช้งานอ่ะ
ใช่ออโรราเจ้าบีไม่ใช่
เจ้าทำข้าเหรอ
มองข้าเป็นคนไม่ดี ข้าเสียใจ
ข้า
เพิ่งเปิดประตูออกมาเจอสหายแท้ๆข้าโดนเป็นคนร้ายได้ยังไงข้าเสียใจ
ตอน ให้ตาย
ท่านพี่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่คนเดียว
แม้กระทั่งน้องชายยังไม่เชื่อใจข้าเลยข้าเสียใจข้าจะไปกระโดดน้ำที่ท่าเรือแบ็ควอเตอร์ไม่อยู่แล้ว
อ่ะงั้นโชคดีนะ
ใจเย็นท่านพี่ใจเย็น
ให้ตายสิ
ก่อนก่อนกระโดดเก็บเก็บปืนก่อนอ่ะ
เออใช่เดี๋ยวปืนพังอ่ะ
ใช่ก่อนที่ท่านพี่จะกระโดดท่านพี่เออเอาเงินให้ข้าก่อนก็ได้เดี๋ยวเงินหาย
ปืนหลายกล่องน่ะ
นี่นี่อดัมเออไปเซ็นรับมอบมรดกด้วยน่ะ
ห้ามห้ามหน่อย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวท่าน
อืมลงไปบอกคุยกับนายอำเภอน่ะ
เอ อนั่นมันชนชั้นสองที่ไหนเขามาร้องเพลงดาดาดาน่ะ